สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเติมน้ำมันที่ปั้มปตทนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ชำระด้วยเงินสดนะเราจะใช้แอปพลิเคชันในการชำระซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Truemoney นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ให้ทางพนักงานเขาสร้างเป็น QR code มาแล้วเราก็รอสแกนบนรถนี้เลยนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการกันเลยนะครับไป มาแล้วพนักงานมาแล้ว เติมเป็น95 300ครับ
395
ครับผมสแกนได้ไหมครับสแกน
ได้จ้ะได้
ขอเป็นสแกนนะครับ
กดฝาด้วย
นี่นะครับเดี๋ยวให้พนักงานเขาเติมไประหว่างนี้ ผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อน เราทำการเตรียมตัวไว้รอ นะครับวิธีการอัดหน้าจอ <laughs> วิธีการอัดหน้าจอ วิธีการจ่ายนะครับเดี๋ยวผมอัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Truemoney เลยนะครับ กล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะ แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานปกติเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ซึ่งแอปพลิเคชัน Truemoney ของผมก็มีเงินอยู่339 บาทนะครับผมเติมไป300เนาะ เดี๋ยวเรารอสแกนนะครับ เรากดไปที่สแกนรอเลยก็ได้นะครับระหว่างที่พนักงานกำลังเติมเติมเสร็จแล้วเติมเร็วมากเลย กดอย่างนี้ไว้รอเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพนักงานเขาจะเอาเป็น QR code มาให้เรานะครับ นะพนักงานกำลังเดินไปนะครับท่านผู้ชม เขากำลังสร้างเป็น QR code มาให้เรา กำลังสร้างนะครับว่ามีเครื่องสร้างอยู่ หลังจากเติมเสร็จเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาบิลหรือไม่เอาบิลนะครับอันนี้จากกรณีที่ผมเคยจ่ายมาแล้วเนาะมันจะมีประมาณนี้ มาแล้วนะครับถือเครื่องมาให้เราแล้ว บางปั๊มจะมีเป็นกระดาษบางปั๊มจะถือมาเป็นเครื่อง เราก็เตรียมสแกนเลยเนาะ เรียบร้อย300 บาทข้อมูลจ่ายเงิน ทำรายการสำเร็จ มีบิลให้ไหมครับมีบิลให้ไหมครับ
เอาบิลด้วยใช่ไหม มีคะแนนไหมอะลูก
เรียบร้อยครับ
หนูมีคะแนนไหมอะ
ไม่มีครับ
ไม่มี เดี๋ยวเอาให้
บิลมันจะมี2ส่วนนะครับท่านผู้ชม หนึ่งก็คือบิลที่เราจ่ายเข้าไปแล้วก็บิลทางปั๊มเขาออกให้เราอีกอันหนึ่งนะครับเราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับสำหรับบิลของปั๊มแต่ผมเอาด้วยนะครับ แอปพลิเคชัน True Money ก็สามารถจ่ายได้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว ชิบชิบชิบ นี่ขอบคุณครับ อ้าว บินอีกบินพนักงานไม่ได้ให้เรานะครับท่านผู้ชมก็ให้บินของปั๊มมาเนี่ยนะครับ มา300 บาทนะครับท่านผู้ชมโอเคครับจบแล้วนะครับไปละ